kịp ạ Cháy lắc cháy phọt Ờ, tôi đang rô, lưỡi rô Ờ Bó bó áo lắc này đấy Áo lắc này bây nhau mà khuất đột Mắt cháy tổ đây mặt, thằng chế bì đấy Mình vào chỉ là ảo thằng nhai lô Thì ảo sẽ à. ừ, thằng này lô ừ, Thằng có mặt vậy Áp ừ. à, thằng đấy bạn, tổng đây Ảo ừ, sổn mắt tầm năm À, xì xì ở bài đó, chế bảo cả Ừ, papa bé ở lạc mày là vì nó ừ à, à đừng bắn đốt đừng bắn đốt ừ ba cháy hoặc cháy ô sửa bật chút lại nỉ nó ở đây cái Đi nỉ cái à Đi đi khúc này không mà nằm trên mạng ราะบุรุษก็ได้เนี่ยไว้กินมานะแต่ว่าเขาจะหู้รักได้ชื่อเนี่ยท้ายให้พี่ให้น้องเบิงน้ำกันนะพ่ออ่าแบบนี้เนะาะพาเกินเดินทางกลับบ้านนะพ่อแม่ เออบ้านกระนกคุณบ่บ้านเจ้าน่ะโอ้เอาเนาะถือว่าได้วันเวลากับบ้านแล้วบบนี้พี่น้อยทุกวันอาทิตย์เนาะคนจะมารวมโตกันมาประชุมอยู่นี่เนาะคนถือศาสนาคิดเนาะพี่น้อยเนาะกาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนะพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมกับโบเซียงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะวันนี้ก ได้วันเวลาแล้วพี่น้องเนาะทีทางบุเชียงเนาะได้พูดได้คุยได้นัดได้หมายกับทางพ่อของทางน้องเอ็ดเนาะพี่น้องเอยเนาะอ่าว่าจะอ่าพังดักแดนเนาะรักหมายที่ดินของทางน้องเอ็ดแล้วก็ทางน้องแก๊สนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าพอดีกับทางบุเชียงก็ซื้อเสื้อก็นี่มาแล้วพี่น้องเอยเนาะเดี๋ยวเบิ้งน้ำกันว่าเนื้อที่เราสีกว้งสีเงาชั้นใดดึงไปนะพี่น้องเนาะแล้วก็จะพูดจะคุยตัวนี้น้ำพี่น้องเอย พอดีผู้เชงกับนัดทางกันเจ้าของรถแท็กเตอร์น้ำพี่น้องเนาะ,ะมาพูดมาคุยน้ำกันว่าเพิ่นสีเอาราคาเท่าไรเนาะ,ะดันจากนี่ไปหรือว่าจางังใดเนาะเอาเดี๋ยวเบิง้งน้ำกันอีกทีหนึงเด้อพี่น้องเด้อเขาไปฮับไปส้มเบิ้งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะไปเนาะอไป่ะ,ะนี่แหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะอยู่ที่ดินแปลงที่ทั้งพอ่อ กับแม่เราอยู่เนาะอยู่ตะหน้าบ้านเฮือนซานหลังนี้แหละพี่น้องเนาะเอ้าเดี๋ยวตัวนี้เขาจะคอยคุยกันเนาะพี่น้องไอ้คนอื่นเนาะเดี๋ยวไปห่อละกลับไปหาทั้งน้องๆทั้งครอบครัวก่อนทั้งเื่อเรามีเบียกไปไปเบียกไปงานแล้วเนาะจะได้พังแล้วก็ดึงเบิ้งน้ำกันพอเข้าๆเนาะโดยสบายดีเด้อเบิร์ตสุกุสุโคนสบายดีล่ะ เออยิ้มสิซื้อบ่ได้ได้เนาะระวังตกรถได้เออคุณห้องบ่บ่ดีปานใดได้เนาะเออเอาสบายดีเด้อพ่อเด้อเออโดๆเนาะรถเจ้าของรถแทกเตอร์บ่แม่นหวยจอดเชื่อก้ามคือแท้เชื่อิแพ็คิแพ็คบ่อืโดยอะละ นกตุ่กใจนกเพื่อนยังบ่ทัานได้มาบอเด้อจัาหน่อยมาอีกจ้าหน่อยเนาะโออโอเคเลยสาพี่น่อยเนาะเอ้าระวางรอทั้งอันเทคเตอร์มาพูดมาคุยน้ำกันตัวนี้อ่าเขาแจ้งบอกจะเล่าเมื่อวานนี้เนาะพอนะเอาเสียมกับลักหัวเอ่าพังจุดตรงที่ว่าเจ้าสีแดงให้ทั้งน้องเพื่อนให้ไห้เด้ออ่าจบตัวนี้แล้วกา À, chốt tối nay là cả thả cho con lót mát lại cả khui nấm cản to nhẹ nhàng thôi rồi đó rồi á à là à sượng níng níng là cả guu kéo vai xay ngang níng bơm nấm cản như chưa đó níng bên ní nữa tò ní đấy đù ní đấy, ní đấy thôi đã, bắt đó soi càn không hà xiêm rồi đấy xiêm ma cút thôi อันลักวัวนี่เอาตัวนี้ก็ได้เข้าไปพังเพราะเขาข้าวไววพอแล้วชุดพุ่นเราว่าพอเอาไปพังพุ่นอีกดังหนึ่งคนก็ได้ไปพอแล้วไปเอาลักเอากระเสียมพังลักก่อนก็ได้หลับไปได้จังเนื้อก็ได้ใส่เสียมเจ้าอยู่ใส่เด็เทนังเลออชีกี้ปะใส่ลักใส่พอเออเทนังโร้ลุยโรกี่เลยเออ บ่บ่เอาลักนี่เด้ลักนี่ไป็ยังมาขุดดนมัดใช่ตัวไรมัดลักไงคุณเฮ้มัดซิเลยลักมาลายนี่บ่โอ้ปลาเสียปมันละห่วงกัได้มันละหัวนี่บ่เพาว่าอยากให้พังเลยโดนนะบ่ได้บ่เสี่ยมโดนนะมาพังดนมาเพียก่อนก็ได้ละมาขุดลักก่อนเขาพังก่อนคันว่านั่นแล้วจังคันว่าเพิ่นให้่มากเลยก็ใครในเขาจ้ำไปเลยมันบ่ยากหรอก ได้เส <inaudible> ียมเจ้านี่คุณมงได้ไปเอาไม้นี่ไปเอาลักคั่วนะเดี๋ยวถามพ่อเจ้าพุ่แล้วว่าสิคุณมงไดไม้ปัดหม้ันปานนี้ไม้เลยปัดหม้อนเอาลักนี่ะมาเอาเอลักเอาตัวน้อยเอาเนาะเออตัวใดก็ได้เอาคุณมงนี่บ่ถ้าถามพ่อเจ้าพุ่นไปม่พังลักชุดพุ่นเออๆนี่จังึงอีกเทื่อนึงมันมนต้องชกับอันไปมาได้่ีเราคุยยังล่ะคุยว่าไทย รถดินบอนนี่เจ้าของรถหันบอกเออไ้เห็นเห็นเออเรามารถทรามาคุยน้ำกันให้เราให้เราโทรให้เรามาหาเขาพี่เอเจ้าผูต้องว่าเราโทรให้เรามาหาเขามาคุยกับเขาพี่ Khánh hoa, hoa bố mẹ cảm ơn may cái đấy bố bên nhắn Kể họ mà khui cần trí sư của Bố anh em mời thằng này lượm đọng Nào, bố gặp trên bố Ở này... Không, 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 không. Áo, này có lẽ là ạ Bác, thấy thằng đầu hàng léo đầu mặc quy việc phi đấy. ở, ở tony còn này. Fala, hôm qua, bay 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 này bay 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 อเบื S <S <PR AN ienne> <sm> ่องหะแล้วมองใดมันก้วงพอได้ปุกเพื่อนปุ๊บชานอยู่หะและเนี่ยเอาพังรถละพังไว้ก่อนพังคุณลงประมาณจกพออยู่ในหลักฮะพอหลักได้อยู่พอเขาโว่าที่ดินเขาอยู่จุดนี้เลยมันเจ้าบุพพังมันอย่างนั่นได้นี่แหละพี่น้อย นี่ก็อีกโชว์หนึ่งพอดีได้หนี่หานสามพุ่มพอเนาะถอดมาเลยกร้ไรพอ่อ,พอ,อยุ่นมาไว้รถเพราะว่ายังสีรู้อยู่นะว่าจะแก้ก,ก็ได้จ้นแรกเท่าโกรกดึงสายยางขามมาเลยรถะคุรรถละดินก็จะแข็งด้จังน้อยเนาะนิวเซียมบ่เขอ่าบ่เบอเบกเซียงพอชีฮูบ่<ะ>เลียง bà uh, lung lùng hơn và chi cho phải và lương này sầm khăn cơm mía à. ngân cơm mì mà sầm khăn Được. thì chút cầm mía nên nhỉ nó chỉ mà sơ phải cho bỏ đời tề lao nhang một thân bỏ ngoài mền nhắn cho bạn này nó đây nó vò ngôn cái cặp đấy luôn luôn hay tham vào xiềng vâng và vào xiềng xì hôi เอ uh, no, uh, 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 mm ่อซ <laughs> ื้อไผเนาะเกี่ยวเนื้อหาแบบของผัวทั้งเมียนี่บ่โดยแต่เราอ้องให้น้องเบิ่งเงินเงินก็เห็นอยู่หลายแต่เราว่าเงินก็มีแต่สําคัญที่สุดกับเมียโอเคโอ้อ้าๆพี่น้องแม่นหยังเด้บดนี้เพราะว่าเฮาก็เจ้าไเบิ่งเจ้าคิดว่ามีมีแม่นหยังซะคิดว่าถามแล้วว่ารถ่ว่าก็บ่แม่นเพื่อนๆกเพิ่น่ บ่าวเสียงเป็นออกแล้วว่าชาวเฮือนชาวเฮือนบ่าวจันทร์แล้วแล้วว่าสําคัญที่ชุดกับเมียเงินก็มีว่าแล้วว่าสําคัญกับเมียตอนนี้อ๋อเงินก็มีเจ้าว่ารางวัลมอบเงินนี่บ่จักเนาะก็ว่าแล้วว่าเงินก็มีแบบยงอีกอย่างนึงเพิ่นว่ามีอย่างเพิ่นบอกว่า ค <r> ั a จะฮู้ทําบ่เชียงอาจสิฮู้ก็มีเออบ่ฮู้บ่ฮู้คือกันได้อ้ายก็บ่บ่จักได้เนาะเพิ่นก็บ่ได้บอกเพิ่นาะลุงเฮืว่าสิบอกความจริงเออมื้อนี้ยังบ่ทันบอกอ่พาผู้ที่นอนบ่จักเนาะแล้วว่าบ่แม่นบ่แม่นบ่อะตั้งใจขุดละมันฮอดแดขุดใหญ่ๆเออเอาเดี๋ยวลุ้นเบิ่งนํากันเนาะได้นี้เนาะมันอยู่อยู่ล่ะล่ะ อพางจะดีได้เว้นวันสีนั่นเอาทางง่ายพี่ลูกพีเอาสลับทางนี้ลูกอ่าพังความมัดไว้นะครับพังเลยบ่ตมเลยเอาส่วนมันตนำ่ำน้ำเนาเดี๋ยวรุ่นเบอร์น้ำกันว่าสีเมียนยังเนาะอ่ะทางลุงเทิมเพิ่น <c oughs> สีมีอย่างได้สะพ้ายนี่เนาะอ่าพักมัดรถล่ะเ <c oughs> พิ่นว่ามีของสชมพัญ เงินก็มีคนละคนออกไลยู่เงินนะเออไปนั่นแหละบ้านไปลึืมพูดบ้านนี้อันนี้กระชิบพังว่าลากไว้นี่แหละพี่น้อยเอาฟังนั่นเมนของเราบุเลยโชว์นเนาะไปอ่สิยวไปเนาะกันชิบวอกันเออปะปะไปเอาลากไม่อีกล่ะหรือว่าเอาลากก็ได้เพราทั้งนี้มีเนาผูกอยู่า xe cố mặc xì la phí nó Ừ à, à, đừng bắt đốt phò đừng bắt đốt ừ, Pa cháy hoặc cháy Cố xe bật chút lại này nó Thế bò ชุดเลยบ่าพอห้องน้ำ m ุ ố n บ่ฮะบ่นี่ค่ะกุ๊กมาลําไยนี่ตัวนั้นเอาให้ให้อีพอเห็ดห้องน้ำเดี๋ยวดิ๊กเอาเอาลักมาคุยด้วยแหละจะจัดเถอะบ่ตัดก็ได้พอบ่ตัดก็ได้เดี๋ยวเบิ่งดึงเบิ่งนี่แหละพี่น้อยนี่แหละน้องนีใช้ฮอรกุกเนี่บ่นี่ค่ะนี่ค่ะนี่พี่พน มองนี่บ่มองก๊กนนี้บ่เลยเอ,อเาพางังรถละคุะน้นรถเจ้าไหนเจอก,ก็อะไรเลยฟังวันไดหลังนึ่ง<อ>เนาะคิดจะ<ด>พอนะพ่อให้ท่นี่ก็ท่านี้เพราะว่าดินชวนนี่นั่นเมียเจ้ามีมีชวนแบ่งน้ำได้นองเลยเลยไปนี่บ่เลยเอามาพังนี่เลยก็ได้ละเอามาคุดนีด่ก็ได้ครับ นี่บุดุษนี่ขุกนี่มันนําใหญ่ไปกินมากมันพ่อบุดุษก็ได้เนี่ยไว้กินมากแต่ว่าเฮาจะฮู้รักได้ชื่อเนี่ยถายให้พี่ให้น้องเบิ่งนํากันนะพอเออพอเฮาเลยเว้าได้เด้เลยตัดกอือันึงอีกนยสบายแม่นแลอาแอันเจ้าขุดพังนี่้ดึงไปหันเนาะยเสกดึงอเท่ากับอันโซนอยู่อยู่โซนมดึงพังนี่นั่นคือ Ở à, dù này khoảng thăng khoảng cháu và này nó ừ. Ừ. thì đi nhân mùa sút nó nhưng mà thân đi sút cái nào rồi chủ hình mất hồng vịt, ừ. hồng nam như này nó rồi ừ. à, ở đây gặp thì bà cuồng như đoạn này cái đây như đoạn nó cho bà hâu pháp thì tôi nghĩ lại rồi rồi, rồi. à, nó ดูเอาขันผังไว้คร่าวๆก่อนใช่เพิ่นมาอยู่บ้านเจ้าของดินกำลังมาบ่คลองรถอีบ่แม่นรถรุดน่ะสคของรถยังยังไม่เวี้ยเฮ็ดเวียกต่บ่บ่ได้มาบ่มื้อนี้นะมาผู้ผู้แบบมาฮาร์ดินพอดนตอะไรมาจังนั้นบอนข้างไปใต้เจ้าจุ่ยทำไมแม่แตาเท่าละแบบกํแเสด เอาไห้เอาไห้กูจะปากไปไสล่ะกูจอดอยู่ไหนไปกินบ่จอดน่ะเราบ่ได้มาบ่บ่มื้อนี้บ่มื้อนี้บ่ได้มาบ่มาอยู่มันภูมาเบิ่งีดินนี่ไปแล้วเมื่อกี้นี่มาเบิ่งก็คือเก่าแล้วเราบ่มีคนคุยนําเนาะเดถ้าบ่าวเชียงเมื่อกี้นี่เออถ้าลุงเฮิมลุงเฮิมก็บ่ฮู้ว่าบ่ลุงเฮิมเราบ่เราบ่ได้รับงานตัวนี้เลยเพราะว่าขึ้นอยู่กับมาเบิดตัวนี้น่ะงานตัวนี้ห้ท กูไม่เท่าเอ้นชายจอดเลยยังไม่เห็นที่มันรักเลยพราะตอนนั้นบัพังก็ได้เอาหูเด้อเลยพังไปตรงน,นี้แหละเด้อถึงมันนี่เนาะบัวนี้อันเจ้าของอันเกศด,ดินอ่ะพินะ่น,รนบรม่ามันบ่อมันนี่บ่อมันผูอยากเจ้าของรลุดเนี่ยหมดบ่มาแต่มันผูแบบผูนนไทยมันผูแบบไปเบื้องที่ดินแบบเขาไล่ปราเช่นอ๋อเป็นคนคนในน้ำเนาะเด้ออ๋อ เราสิมาอยู่บ่เสมอนี่ใช่เลยเราไปดีเราออกกบอาเชียงเฮามาพี่มันสิทันอยู่บ่นี่เนาะป้ะไปพูดรับอันนี้ป้าแล้วละป้านี่แหละพี่น้องเนาะการที่ดินอ่าบ่ได้สุดพี่น้องเอ้ยเนาะเืออีกน้อยนึงอ่าถือว่าทางแถวนี้เราสิได้เอาดินกวดลงมาให้เราโบได้ถม่โปลูกเพิ่นปลูกซานเอออ้าโบได้ฮู้แล้วบัดนี้เนาะการอาสายตัวนี้กู้เอาเอาไว้เราเรื่องอะเด้อ จะไปแก้เอารถไปแก้แล้วก็กู้ม้วนไว้เอาไว้ใส่เด้อเด้อไว้ตากสื้อผ้านอะแพร่รถมีมีทำนี่แหละเพราะว่าโซนนี่เป็นของเราเบิเร,บร์ตไปหน่อยนี่แหละเนาะนี่นนเบิร์ตด้วนเดี๋ยวว่าเอาลุดเข้ามานี่กัดซีแถวนี้แหละทำเลยเบิดเลยเดี๋ยวว่าเพิ่มเติมเฉลยถามมันยังบอ่อหนังกัดยังพอเราเพิ่มไปอีกก็ได,ไ,ได้พี่น้อยเนาะพอได้บูกนนนเพิ่มบูกซานให้น้องเพิ่น แก้ไว้รถล่ะแก้อลม้วนไว้เอาเอาไว้ไสออเอาล่โอเคแล้วมบดึงเอารถ อันเรื่องเรื่องที่เจ้าบอกรินี่นะมันอันนี้น่หลาเด้อเว,วะลาพอเจ้าแบงให้นัน่นเจ้าบอต้องตัดเบาเด้ดอเเพราะว่าพอเพิ่นแบงให้และไอ้อย,ย่างหูนะเจ้าบอต้องว่าตัดว่าเอาไว้ให้น้องเท่านั้นทุนี้เพราะว่าดินนี่มันเมียเจ้ามีสิ์ได้ดแต่เกิดเมื่อไห่เมื่อนึงคือบัแฉงแจ้งบอกแล้วเจ้าพิษเชียงกันก็เมียเจ้าเอาคนเดียวกับบได้ตันนี้ย,ยมีส่วนด้นอน้องด้อยเพราะนันนั่นเดวแต่เพิ่นเสียนะเด้อ เอาไว้รถไปเดีย๋ยวไปคุยกันเรื่องอันตัวนี้ก่อนบันนี่พีน่น้องอบเรฟเตอร์เรา่รมากับจังว่ากันไหมเออไม่ได้มัดแร้วว่าบ่ดึงขึ้นมาแล้วขาดเลยเอ้าเมได้อาไว้เหละ เลยสามเอจิโอเคเนาะเลยไปเดี๋ยวไปพูดคุยกับกระพอเจ้าก่อนไปเนาะเฟืองก่อนเลยอ่าทรงศิบุเรมาแล้วเนาะเจ้าของเบิองอันนี้นี่เนาะเออโดนโดนจะเบอร์จู่ตะเบอร์ทำไมพีกก็ได้ อ่ะพออันแบบนี้เขาจิถามมันถามว่ารถฟอร์ดมาหนิเนื้อนนทีของทางน้องเ<ม>พื่อนินดินมันบกคอยมีเนาะแ<ม>บบนี้เขาว่าอยากเอาดินต่อเดินทางทาง,งเจ้าเนี่เอาตัวนี้ต่ําลงมาไปถมอยู่ในหันนันได้บอกได้<น>ได้เน,ะนาะดินในโชนแถวนี้โพนเพนแถวนี้เลยนีอ่ออยังยังเดือดตื้เฮือนนี้เนาะก็แค<น>่บ<น>ริหารเพิ่นต่ำกวดลงมาบนด้วย<น>าทางเกี่ยวลงไปแล้ แต่ว่าก no, uh, ๊กน no. no. uh, ้ำม uh, uh, ันนี่เอาไว้เนาะเอาไว้กินมากเป็นยังวันนี้ก็ถามว่าหมูห้องครัวนี่เนาะคนชิ่งต่ำได้อยู่บ่แบบนี้เนาะสิได้อยู่บ่ได้คือพิษณุโลกต่ำต่ำแปลว่าตัดออกเนาะดุ๊กดุ๊กครัวครัวก็มังมังอ่ามังก็ได้เนาะเออเออแปลว่าโค้งไมาใช่เนาะอันนี้โค้งเขามานี่เนาะ คือแค่ว่าศูนย์นี่น่ะเอาดินกวดลงไปพุ้นบ่เลยอ่ากกตัวนี้ก็สิเอาลงเนาะแหมกกเอาลงหองครัวนี่ก็ต้องมางเนาะเออโดนบ่ดิจังค่อยมาก็ได้นีเด้อบ่รีบก็ได้เพราะว่าเฮายังบ่ทันนี่คุยกับเจ้าของรถเพิ่นอยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาเท่าราคาเท่าใดนะทังอเพิ่น10ล้านมาเฮาบ่มีเงินให้ดเนาะพ่อเนาะเออมันยากเด้ น้องเอ็ดบัสิไแปหาเงินมาใช่หนีอีกเยพอางบที่เพิน่นสีซอยมันก็มีจำนวนจำกัดเด้ดเดี๋ยวเขาจังมาแลวจังว่าจะพูดคุยน้ำเพิ่นอีกเีนึงนะว่าเอาแปลงแต่ตัวนี้แล้วแปลงตนาดินในไทยตรงแถวมงส่วนพักชนยาแล้วแปลงไทยน้องไปพุ่นละว่าเราเสียเอาเทไรนะคึ่งํำกัดอีกซึ่งปัามให้มันงาม เนาะไมีแต่ว่าคันว่าแนวบัวไมากับพลเกบัณฑเขาขึ้นมาแต่พุ่นก้อนเนาะก่อนสีมือบ้านก่อนวันที่ห้าที่หกนลเอกที่ขึ้นมาใหม่เนาะไม่แต่ว่านี่เราพูดคุยแจ้งกันก่อนเด้อยันว่าตกมกตกใจลอกแจ้งให้บอกก้อนนะวันแนวดีบอกก้อนนะแล้วเอาอะไรไปหน่อยเนาะ น้องอันทั้งน้องเอ็ดอันมีมีเฟซอยู่บ่มีอันไปเอาอมาแลกเฟซกันเฮาปะเพื่อในการซื้อชารเมื่อบ้านโทรหาได้นอกพ่อน้อมาพูดคุยอันเลิกได้เจ้ากันาะเบี้ยงเนาะบันนี่อันไปเบี้ยงก็จะได้จะฉับตัวพักบ่โอ้ยุดธไม่ได้ไปใช้เดอร์มานนิเนาะเออเด้อแม่เนี่ยเนาะพักพรก่อนพี่น้องเอยเนาะ อ่ะขอใจแลกเบอร์โทรเด้อ <c oughs> อ่ะพิมพ์ละเป็น,หนเห้เบอร์อเชียง <laughs> โอ้ยนอะไรจักนี่เนาะที่พิมพ์เป็นยู่ป้อพ่อเชียงกับบบบนี่ใช่เบอร์ค่ะพ่อภาษาอัง <c oughs> กฤษฉบับนี้พี่นนะ้องเนาะ rồi rồi à đẹp rồi đẹp xem bưng cơm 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 con thực như bằng bạc này đó trăm đây anh chạy thô hơn con bắn để thư chị thô này มีเน็ตอยู่หรอวะมีเติมเน็ตตลอดเลยเลยใช้จ้ำอย่่งนมันมืดแท้ละอืมเหหละซื่อับบน้องคือดบัตตั้งเงาเงากับเป็นประชากษชั้มานิเนโย6ปันหน้าเหือบานที่เห็นอยู่พวกนี้เนาะที่ Bên sư mây xá phết này đó Rồi <laughs> à, <laughs> <là phải> <laughs> <laughs> <hình> phim vẫn bố đây hiện ngay ngay đấy nào đấy bố à bò mua đấy phải cho phải nhắc phim này nó cà phê tên này cái hết to tí to đây đó ดูอันนี้แหละติโตกับเบาจันตัวไรตัวนี้เอาตัวติดตได้เหนแหละเอาตัวติดตอได้เด้อเนี่เออคือแบบนี้ตัวนี้แหละติดตเบาจันเอาตัวนี้หละเนาะเป็นพิมพ์ง่ายเนี่ย ได้บ่ใช่คุณผูหญิงอันนี้เนาะเบืงบ้งเบิ้องเอาไหมใช้เบิ้งเจ้าเบิ้งโทรศัพท์เจ้ามีเน็ตอยู่บ่มีเนาะผู้พิทักอ์ทางอันนี้เพิ่นกัน <c oughs> เดี๋ยวไปเช็คคลิ์ซื้อ,อยังก็ได้เนบ่คั <c oughs> นวานผู้เจ้าของที่ว่าเพิ่นมาเบิ้งอันนี้ก็ให้เพิ่น Lươn bên mũi, tỏ nó khử ma mày Cái này đơ, vào đơ nha Để xe đây bừng, không nhau như đội bạn Bạn ma lại con Bởi xí đẹp chạy đầy bởi thô em bố đôi bên ngay ngay như đi này À, cho. Ừ. Thấy bò ngon À, thứ vô là bà này <laughs> mình xe, vào xem vườn thằng này con mm. Mm. men bỏ phết bỏ chăn rồi nè men mm. bỏ chăn thôi nè phết bỏ chăn tê cháy cứ bù hình thế này bọn con khát con cái nào này phết nữa à nó vừa xí lây uh, <laughs> cái nào nó, nó à đẹp lôi nó thôi <laughs> cái nào này sẽ phát cần kín khẩu kín nắp nữa bố cho อย่างงี้ทาลุงลุงเฮิมซื้อของกินเป็นว่ามากินนํกากันอ๋อเราชอบไปซื้อข้าวบ่อเลย๋อมีแนวนี่สระนี่เนาะ <c ười> <c ười> เออโดยโดยโดยอา้าเนาะเชียงกันกินนํกากันเอ้าเดี๋ยวอยู่นี่แหละเนาะไปซาสาพี่น้องเนาะคลิปนี้กับบิ้งพูดคุยนํากันเนาะนี่แล้วแถวนี้แหละเนาะมินเตวันเขา ่าคุยน้ากันพ่อคร่าวๆก่อนพี่น้องชี้ได้เอาเต็กเตอร์ไทยนี่เลยเนาะเพราะว่าเขาอยากได้ดินตัวนี้ให้เรากวดลงไปทมตัวนั้นผมในตัวนี้เพราะว่าชนดินทั้งล่างเนี่ยมันบ่มีดินอย่างเลยนะพี่นุย่ยถ้าได้ดินตัวนี้เนื้อทีตัวนี้กวดลงไปแล้วก็อาจจะพอดีดอกมองทีเหมาะ,ะนะทางเหตุเรื่อนของทางน้องเพื่อนเนาะ,ะแต่ว่าเรื่องงบประมาณนี่ยังขาดลายได้พี่น้องเนาะเขาแจ้งสมทบมาเรื่อยๆ เดี๋ยวขาดยังเพิ่มเติมกับสีแจ้งพีแจ้งนองเนาะแต่ว่าเขาว่าเรื่องดินก้อนตอนนี้เนาะเรื่องดินให้แล้วก,ก้อนด้อเด้อเด้อไเนนะตามนั้นเ้อพ่อเด,ด้อดดมุกกับใจได้พ่อเด้อด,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 ดูดีแล้วเนาะมีที่ดินแบ่งให้ลูกให้เต้าแบ่งให้ลูกให้เต้าแล้วก็ลูกเต้าก็เป็นลูกของตัวเองลูกไผ่ก็เป็นลูกของตัวเองเนาะ,ะถือว่าเป็นผลดีอั่นละพี่น้องเลย ถ้าว่าเราบ่แวกใหผู้ใหญ่ก็สิบ่มีเพิ่นก็สิบ่ปลนี้ให้ได้บาดนี่เด้เพราะว่าเพิ่นอยากซอยทางเจ้าเด้เด้ออืมเอาละไม่ได้บ่เบิ่งแย่งกันได้เจ้ามาแล้วเขาบานอใหม่ให้บ่เชียงโดเดี๋ยวจงว่ากันเนาะเออเอาคลิปนี้อันมีแต่วาพี่ลน้องยก็ลล่ะดีโดเอาพี่น้องเอ้ยเนาะเวลามันยันว่ายืยาวเนาะเดี๋ยวจังติดตามเบิ่งนํากันอีกเนาะอ่านี่แหละ อ่าบ mm. ัดเพิ่นแรกไปหน่อยรอบหน้าเพิ่นแรกขึ้นมาเพิ่นแรกจังสีได้เคลียร์ได้ตองมางต้นหนวกต้นไม้แล้วก็ถามทางเจ้าของรถเพิ่นน้ำเนาะว่าเพิ่นสีเอาเท่าไรอ่ารุดตัวนั้นแล้วก็โชนตัวนี้ไปหน่อยเนาะรุดทางมาเลยตัวนี้ก็จะได้มางอ่ะกวดลงมาแถวนี้แล้วพี่น้อยโชน์แถวนี้เปหน่อยเป็นเพียงจะได้ปูเขึอนอยู่แถวนี้นะพี่น้อยเนาะแถวนี้เนาะใชยไฟพี่น้อยเนาะ มาหยับกระเป๋าทางในอีกจักหน่อยเนาะอันมีสายพื้นใสไผ่พุ่นและโซนพุ่นละตํากับไอในพูเนาะกวดเกียดไปแถวนี้แห่เนาะอ่าจักเปิ้นสิเอาเท่าไหร่พี่น้องเพิ่นก็เมื่อแล้เนาะมีแต่ว่ารอบหน้ารอบไนพุ่นละพี่น้องรอบนี้มันก็ทันหันแล้พี่น้องเนาะจังว่ากันอ่าก็ยังบ่ทันได้กลับดอกพี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ดเวกนีแถวนี้ต่อก่อนเนาะยังบ่ทันได้เดินทางอ่เนาะคลิปนี้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อนคือเก่าคือเดิมาพี่าน้องติดตามรับชมเป็นกําลังใจให้คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้เข้าไปหาทางนอง้องน้องอุ้มช้ำน้องพี่น้องเนาะอย่าคลิปนี้ลาพี่แลน้องไปก่อนพบพ่อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ